เขากินต้นน้อยโบแมนต้นใหญ่อะอ้าต้นใหญ่มากินแล้วมันสีแซ่บมันสีหอมมันสีหวานปานน้ำพึ่งเดินห้าทุกคนรับทราบตามคำสั่งปฏิบัติด่วนเป็นอะไรใหญ่พอละตีแต่นี้ก็สีแซ่บสีหวานนํำเขาอยู่ทียเมื่อยแท้เด้กคนเคยได้ยินคำนี้บัวการที่ได้อย่างมาอย่างยากนั้นมันทั้งเมื่อยทั้งเหนื่อย แต่ผลลัพธ์ของมันอาจจะหอมจะหวานก็เป็นไปได้แต่เฮามาลองกิ่นกันบ้างเนาะแล้วเขาก็ได้มาแล้วทุกคนบอกเลยว่าส,ดสไดทมันโบแมนเรื่องไง่ายเขามาถ่าเบงวทัทฤษฎีการที่ได้อย่างมาหยากๆนี่มันสิแซ่บแต่บอกเบงจากซีนาและท่าทางเข้าบุธงอลีแล้วเขาก็มาพับพบกับเจ้าพระบิดาของเขาคือเก่าเนาะมาเถื่อมันอาจจะสะด,ดิ้งสะดอดโคเรลงไปเลยเนาะโอ้ oh my god แล้วก็คร่มงำเขา้าปากเนาะ คือแบบว่าอรสชาติมันจะติดหวานละก็จางตามมาตามมาโด,ดยยังไห้สีนามันบอก